ปล่อยมา นี่เห็นไหมออกล่างคนเลย อ่าอันนี้ออก skill ฟองสบู่ก่อนเลย อ่าโอเค เห็นไหม พอออกมาเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอดู cooldown นิดนึง ประมาณ สิบสอง วิใช่ไหม cooldown ของรอน มันก็จะหายไป <laughs> เห็นไหม มันก็จะเงียบหายไปเลย สกง skill เนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับน้องของรอน ต้องพึ่งตัวละครที่มี reset เนี่ยนะครับเพื่อช่วยนะครับโดยหลักๆเนาะนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมไม่ไม่ได้ใส่ตัว reset เพราะว่าผมคิดว่า ถ้าผมเอา reset มาใส่เนี่ยทีมผมน่าจะแบบ <laughs> น่าจะอ่อนลงนะครับ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองใช้เป็นแบบพื้นฐานไปก่อนแบบ reset ไม่ต้องมีนั่นเองนะครับผมนะ อ่า อือหือ กับปะเขาเก้าดาว max อะ ลองไหมอ่ะลองดู โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย แต่ combo เขาดูไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่นะอ่ะลองดูฮะลองดูลองดู เกียร์แน่นครับตัวแน่น ให้รอนถ้ารอนติด skill ได้ผมว่าน่าจะมีผลอยู่แต่รอนมันไม่ค่อยออก skill ไงประเด็น เออ <laughs> รอนน้องไม่ค่อยออก skill ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะเมื่อกี้ฮะออกกระเด็นไปหนึ่งที ลองดูซิ กระเด็นถอยหลังนี่อ่ะรอนรอนกระเด็นถอยหลังฮะ อ่ะผมใส่รถ cooldown เรนเจอร์แค่จุดเดียวเนาะก็เลยจะปล่อยตัวช้าหน่อยสำหรับรอนนะนี่กระเด็นลูโด กระเด็นลูโดกระเด็น power ครับขัดจังหวะสกง skill เขาได้ โหกระปะคลิแรงมากไม่ไม่ใช่กระปะนี่หรือว่ามีกระปะวะ เอาทีมนี้มีกระปะด้วยเหรอเพิ่งเห็น ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นกระปะเดี๋ยวนะ <laughs> เออโอเคเมื่อกี้เรามองไม่เห็นกระปะฮะ หรือหรือว่าเราลืมตัวไปอ๋อมันอ๋ออันนี้เป็นเก้าดาว max ครับ เอาละลองขัดดูสิ แต่รอนเนี่ยมันสามารถขัดได้แค่แบบได้แค่แป๊บเดียวอ่ะกระเด็นตอนหลังเนี่ยมันแบบมันลุกขึ้นมามันก็ตีได้อีกปกติเนาะจริงๆไอ้ skill ที่เป็นในส่วนของการ stun ว่องไวเนี่ยน่าจะน่าจะได้ผลมากกว่านี้ในความคิดผมนะเอ่อใบ ใบว่องไวกับกระเด็นถอยหลังว่องไวเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็น stun ว่องไวเนี่ยนะครับน่าจะพอเอามาเล่นได้ดีกว่านี้นะครับโอ้โหดูดิ รอนฝั่งเขาติด skill แต่รอนฝั่งเราคือเงียบ <laughs> ปวดหัวมาก โอ้ฝั่งเราเกียร์ก็เกียร์ก็ดีนะรอนเราอ่ะอืมแต่แทบจะไม่ยกเลยฝั่งตรงข้ามนี่คือโอ้โหยกอลังการงานสร้างมาก ฝั่งตรงข้ามมีเดนจิครับก็เลยจะค่อนข้างติด skill เฮือกสุดท้ายเนาะความสามารถเฮือกสุดท้ายก็เลยยืนนานหน่อย เฮ้ยเราสู้กับเก้าดาว max ชนะว่า เฮ้ย อ่ะเหมือนไม่มีผลแต่ก็มีผล <laughs> ประมาณนั้น